พี่เจมส์บอกเรียกลาล่าให้
ลูกค้า
พี่มดหน่อย
ลูกค้าคนนึงสับกลับมายังสามกระสอบ
อืมค่ะ
ให้แพทโทรไปถามว่าจะให้เราเลือกหรือว่าให้ แพทเลือกเอง มาพี่ใครขอมาไหมพรมคริสต์มาส
จริงๆอะต้องเปิดทุกวัน ช่วงเนี้ย
ใช่แต่เมื่อวานคือมันมืด
เมื่อวาน
อุบิเหตุนิดหน่อย
ไม่ได้เปิดเนี่ยลูกค้าถามกันเป็นสิบคนเลย <laughs> คิดมากคิดมากอยู่เนี่ย สูง อืมอืมเออเออ
แพทลูกค้าสามกระสอบติดต่อไม่ได้เหรอเออดีนะไม่เรียกให้เขาติดต่อมาก่อน เออ ใครรอไหมพรมคริสต์มาสคุณพี่ เออถ้ามันแสงอย่างงี้ก็ยังสวยหน่อยเนาะ
ต้องเปิดกลางวันเลยไม่เปิดเลยไม่ตอนเย็นไม่ได้เนี่ยมันไม่ไหวเลยแบบ
ไม่ได้เปิดอะไรก็ไม่สวยอะตอนเย็น
ใส่ใส่ไว้เลย ใส่ใส่ไว้แขวนไว้เดี๋ยว
ล็อตใหม่นะพี่จ๋า
ใส่ไม้แขวนไว้เลย
นี่ใส่แล้วนี่
อุ๊ย ไม่ใช่ ใส่นี่ ทำซิป
ติ๊บอะ
ใส่ไว้แล้วเดี๋ยวค่อยเอามาทีเดียวให้เด็กอ่ะ
จับเซ็ตจับเซ็ต
เออ มันเอาไว้ไว้ก่อน เราจะได้โชว์
ใครรับรีวิว เตรียมเลยนะพี่นะใครรับรีวิวเตรียมเลยนะ เห็นเห็นเป็นทรงสเวตเตอร์อย่างเงี้ยพี่เขาขายกันตัวร้อยกว่าบาทเลยอะ แพงมาก ขายกันได้ราคามากนะพี่
อืม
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 เออเอาไว้เอาไว้เดี๋ยวจะโชว์ลูกค้า
ใครยังไม่สั่ง รีบเลยจ้านี่
อืม
สวยๆเลยอันนี้ไว้ด้วยกันเหมียว
อืม
ใส่ใส่กั๊กให้พี่ กั๊กกั๊กแยกกั๊กก่อน อุ๊ยโชว์สองตัวก่อนแล้วกันนะ
อุ้ย อุ้ยอันนี้ปุ๊บไม่ได้อะไรวะ อุ้ยเทียร่าสองตัวเลยลูกค้า เห็นขายเทียร่ากันเจ็ดร้อยกว่าบาทเมื่อวาน เมื่อวานเห็นขายเนี่ย
ป้ายป้ายป้าย
ป้ายเทียร่าเนี่ยพี่ตัวละเจ็ดร้อยกว่าบาทนะพี่นะโอ้ยไม่รู้ขายกันยังไงนะพี่นะ แล้วเนี่ยออกสองตัวแล้วเป็นงานเนี่ยพี่ งานถักงานทอแบบเนี้ย พี่ สวยมากใครรับรีวิวแจ้งเลยนะโอ้โหเทียร่ามาสองตัวบางลูกก็ไม่เจอนะคะพี่แบรนด์เทียร่านะเนี่ย สวยค่ะ ใครรับรีวิวแจ้งนะ อะไรอะเนี่ยอุ้ยหมีน่ารักมากไหนพี่ดูดิ ลูกค้า กั๊กหมีน่ารักมากๆคุณพี่ เฮ้ย มาอะไรทำอะไรลูก
กักไว้ใส่กักก่อน ถักสามปีไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่า ไม่เอากางเกงขาสั้นรวมผ้าแอปเปิลหนึ่งป้ายนกเขียวหนึ่ง ลาล่าหมู
มีมีรูปหนึ่งเขาเอานะ
อะไรอะ
ว่าฉัน
เอาแล้วนี่ยังเขาจองอะแต่เขา นัดโอนวันนี้ นัดโอนวันนี้ถ้าไม่โอนพี่ก็จะขายแล้วจ้ะ
โอ้โห
อะไร
เฮ้ยหมี
ได้ได้ได้
หมีอีกแล้วเหรอเธอ
โต
เฮ้ยลูกค้า
อะไรเนี่ย
ตัวเนี้ยถักสามปีเสร็จปะ
พี่
ถัก
เขาน่าจะใช้ สี่พันเก้าร้อย ค่ะทุกคนขอโทษเมื่อกี้ไม่ได้อ่าน
โอ้ยโห
สี่พันเก้าร้อย ใครรับรีวิวแจ้งเลยคุณพี่จ๋า พี่อันนี้คืองานถัก งานถักทั้งตัวน่าจะใช้เวลา แปดร้อยแปดสิบแปดปีในการถักนะพี่นะดูค่ะ
ดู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  ถัก
สวยมากใครรับรีวิวแจ้งเลยนะพี่นะ
ขนาดนี้
เฮ้ย
นี่พี่เจนตัวนั้นน่ารักมากเลย
ใครรับรีวิวแจ้งได้เลย
อื
สี่พันเก้าร้อย
ม
รีวิวส่งฟรีจ้า ไม่มีค่าส่งนะรีวิว
อ้ายไม่เคยเจอ
เฮ้ย ถักอีกแล้ว
เฮ้ยไม่เคยได้แบบคอลเลกชันน่ารักแบบนี้เลยอ่ะ
พี่ สวยมาก งานหัวผ้างานแบรนด์ต้องลุ้นนะ ใครไม่อยากลุ้นให้เอารีวิวนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดหัวใจด้วยนะคะพี่ งานถักงานทออีกแล้ว โอ้
ไม่เคยเจอเลยอ่ะไอคอลเลกชันแบบเนี้ย
ไม่เคยเจอ เอารีวิวเท่าไหร่ ถ้ารับรีวิว สี่พันเก้าร้อย ไม่ต้องเสียค่าส่งค่ะ แต่ถ้ารับลูกใหม่อ่ะ สี่พันเก้าร้อย ค่าส่งปลายทางไปลุ้นเอง ใครรับรีวิวพิมพ์เลย ท่านแรกเท่านั้นที่จะได้นะ
คิวแรก
พี่จ๋า คิวแรก ไม่มีขายแยกจ้า ไม่มีขายแยก พี่ไม่เคยได้เลย แล้วเป็นงานถักงานทอแบบนี้ทั้งตัวเลยอ่ะ โอ้โห นิวยอร์กค่ะ
แล้วมันเป็นคอลเลกชันแบบน่ารักอ่ะ
น่ารักมากอ่ะ อันเนี้ย
ไม่เคยได้เลยนะ
เนี่ยพี่คือสวยจริงๆ สี่สิบห้าโลค่ะ ร้อยตัวบวกลบ อิงตามน้ำหนักกระสอบเป็นหลัก พี่ตัวนี้น่ารักมากๆ เป็นไหมพรมถัก ถักทอทั้งตัวเลยเนี่ยพี่ โอ้โห สวยจริง หนักมากด้วยนะ มีน้ำหนักนะนี่
ใช่มันหนักเพราะว่ามันเป็นผัก
นี่อันนั้นก็ถักป้าสีเขียวนั่นน่ะ
ใช่เป็นงาน
เออ โอ้โหอะไร
อืมค่ะ
เฮ้ย พี่ไหมพรมถักอีกแล้ว ถักทั้งตัวเลย สวยมากทุกคน ใครรับใครรับแจ้งได้เลยนะคะ งานของจริงสวยมาก สวัสดีทุกคนครับ มีป้ายห้อย
ลาล่ามูฟที่แม่ที่แม่ลาล่ามูฟข้างหน้าเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เออรอเขามาจอดก่อน แล้วละมูฟหรือลูกค้าไม่รู้เนี่ย น่าจะลูกค้า ไหนเธอจับเสร็จยัง พี่น้องหมี น้องหมีมาอีกแล้ว สี่พันเก้าร้อย ค่ะ รับรีวิวได้ทุกตัวนะ ไม่มีค่าจัดส่งด้วยนะคะ
จะรับรีบรับนะพี่
อ๋อ ลาล่ามูฟเหรอคะ
เอ่อ
ค่ะ ใช่ไหมถามแพทดิ
ปทุมใช่ไหมพี่
สี่พันเก้าร้อยจ้ะ สี่พันเก้าร้อย
ปทุมขาสั้นสองลูกค่ะ
อะไร อะไร
หาเสีย
เสียไร
เนี่ยเนี่ย
ตัวไหนขึ้นนะ
ตรงนี้ใช่ไหม สองลูกค่ะ
สองลูก พี่เปิดท้ายเลย เดี๋ยวใส่ให้
หกตัว
มา เดี๋ยวใส่ไหนก่อน
ตอนนี้แบบผักน้ำหนักเขาแบบจึ้งมาก
ใครรับรีวิวแจ้งเด้อลูกค้า
น่ารัก
นี่เหรอเธออันนี้ไม่ใช่ใช่ป่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะ
หนูสีเขา หกสิบ
ได้หมดเลยคุณพี่ ใครรับกระสอบนี้ อ้าว มีคนพิมพ์รับรีวิวมาแล้ว เธอขอช่องทางการติดต่อ ได้ทุกตัวเลยจ้า คุณพี่ คุณพี่ไปนี่ก่อน อ้าว ไม่ใช่เขาผิดอัน อุ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่จ้า นี่ รับรีวิวหนึ่งได้ค่ะ เดี๋ยวโชว์ให้คุณพี่ เดี๋ยวโชว์แน่นอนรอแป๊บหนึ่ง
โอ้ทั้งหมด
พี่ พี่ เอส เอ ดับเบิลยู นะคะ คิว สอง นะ คุณพี่เสื้อผ้าร้านไข่ขาว อ่ะ เข้ามาที่นี่เลยนะคะ เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์เพิ่มเพื่อนมาบ้านเขียวให้หน่อยค่ะ ใครจะรับรีวิวหรือว่ารับลูกใหม่พี่เพิ่มเพื่อนมาที่บ้านบ้านเขียวก่อนนะคะ เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์นะ พี่ เอส เอ ดับเบิลยู คิว สอง ค่ะ เดี๋ยวทักไปได้ค่ะ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวโชว์หัวผ้าให้ดูเลย กระสอบละ สี่พันเก้าร้อย ค่ะ เห็นไหมล่ะไม่ยอมรับกันเร็วๆเนี่ยมาแย่งกัน เอาป้ายหน่อยค่ะ เดี๋ยวโชว์หัวผ้าก่อนคุณพี่ สวยๆเลยนี่ ไหมพรมคริสต์มาสป้ายแดงพี่จ๋าสวยๆเลยบอกเลยป้ายแดงขายดีทุกปีเลยนะคะ ตัวแรกก็คือแบรนด์เทียร่าค่ะคุณพี่แล้วน้องเป็นงานถักงานทอแบบเนี้ยสวยมากคุณพี่จ๋าพวกเนี้ยทำกำไรได้ค่อนข้างเยอะเลยนะตัวนี้ก็เทียร่าอีกแล้วทุกคน สวยมากไม่ได้เจอทุกลูกนะคะแล้วเป็นงานถักงานทออีกแล้วค่ะแค่ให้ดูใกล้ๆเลยงานใหม่สวยมากนะคะงานแบรนด์งานหัวผ้ามีให้ลุ้นทุกลูกค่ะบางลูกออกเยอะบางลูกออกน้อยพี่จ๋าสวยมากเห็นไหมเป็นไหมพรมถักทอแบบนี้ทำกำไรได้นะบางคนขายได้หลายร้อยเลยนะคะในกระสอบจะมีทั้งแบบคลุมแล้วก็แบบสวมรวมกันเลยนะคะคุณพี่งานสวยค่ะเนี่ยเห็นไหมอย่าลืมเอาไปตีฟูตัดขุยกันด้วยนะทุกคนจะได้เพิ่มมูลค่าตัวสินค้านะคะ เขารอแป๊บหนึ่ง นี่ หูยเป็นบอกเขารอแป๊บหนึ่งนะ ผ้าเลิศ <laughs> ผ้าเลิศ พี่ตัวนี้คืองานถักงานทอเนี่ยเป็นไหมพรมทอทั้งตัวเลยนะคะคอลเลกชันนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆนะพี่เพิ่งเปิดเจอครั้งแรกเลยนะงานสวยๆแบบเนี้ย อันนี้ก็เป็นงานถักงานทออีกแล้วแล้วคือสวยมากทุกคน พี่จ๋าเป็นงานเกรด เอ สวยๆเลยทำราคาได้หลายร้อยเลยนะขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนด้วยนะคะเห็นไหมมีแบบซิปแบบสวมมีตัวเล็กตัวใหญ่คละไซส์กันในกระสอบเลยนะคะงานสวยมากคุณพี่
บ้านดำรับแล้วใช่ปะ
คอเป็นคอปกกำมะหยี่แบบเนี้ย
ลูกค้าในบ้านดำรับแล้วใช่ปะ
รับแล้วทักทักเพิ่มเพื่อนมาแล้วจ้ะ ลูกค้า สี่พันเก้าร้อย นะคะ ทักมาเลย สี่พันเก้าร้อย พี่เท็ดดี้จ๋าอุ้ยเป็นไปได้ใดเด้ เทียร่ามาอีกตัวแล้ว แอดบ้านเขียวมาได้เลยแอดบ้านเขียวนะเพราะว่ามีคิวต่อนะคะทั้งในบ้านฟ้าแล้วก็ ตอกตอกนะมีสามคิวนะรับลูกรีวิวนะพี่นะเพราะฉะนั้น รักษาสิทธิ์ตัวเองทักมาบ้านเขียวนะจ๊ะพี่จ๋าเทียร่ามาอีกหนึ่งตัวโอ้โห ปกติไม่ได้เจอกันทุกลูกนะพี่แบรนด์เทียร่านะเมื่อคืนใครเห็นไลฟ์ขายหลายร้อยเลยนะคะสวยมากสีน้ำตาลแบบมินิมอลสุดๆค่ะคุณพี่ช่วงนี้กำลังขายดีเลยราคาส่งตั้งแต่กระสอบแรกแต่ใครซื้อเยอะๆทักมาหลังไมค์ได้เลยนะ คุณพี่เสื้อผ้าไข่ขาวถ้าพี่รับอะพี่ได้คิวแรกนะ อ่าพี่ไปบ้านเขียวให้แค่ตอนนี้เลยนะคะเพราะว่ามันมีคิวสองแล้วก็คิวสามที่รออยู่นะพี่ เอส เอ ดับเบิลยู เป็นคิวสองนะคะแล้วก็พี่ในบ้านฟ้าเป็นคิวสามนะถ้าคุณพี่ถ้าคุณพี่จะรักษาสิทธิ์ตัวเองก็คือเพิ่มเพื่อนไปบ้านเขียวตอนนี้ได้เลยค่ะ คุณพี่จ๋างานกักก็คือปัวปังมากเป็นน้องหมีแบบเนี้ยไม่เคยเจอเลยนะบางลายอ่ะพี่จ๋าสามารถทำกำไรได้ค่อนข้างสูงเลยนะงานกักก็จะมีบ้างนะคะในกระสอบบางลูกก็ออกเยอะบางลูกก็ออกน้อยนะคะขายงานคริสต์มาสเกรด เอ พี่จ๋าไม่ปวดหัวมีกำไรทุกคนแน่นอนค่ะ งานสวยๆเลย ใช่ถ้าคุณพี่รับลูกรีวิวก็คือจะได้ลูกนี้เลยที่เปิดแล้วนะคะ จะได้ลูกนี้เลยที่เปิดอยู่เนี่ยที่กำลังโชว์เนี่ยก็คือลูกรีวิวค่ะเขาเรียกว่าลูกรีวิวนะก็คือลูกที่เปิดโชว์หรือคุณพี่อยากได้ลูกใหม่ก็จะเป็นลูกใหม่ที่ยังไม่ได้เปิดก็คือให้เอาไปลุ้นเองนะจ๊ะ พี่ เอส เอ ดับเบิลยู ทักมาแล้วบ้านเขียวนะคะถ้าคุณพี่ไข่ขาวจะรับเนี่ยคุณพี่ต้องรีบไปบ้านเขียวนะเพราะว่าจะได้คิวคิวแรกนะเพื่อเป็นการรักษาสิทธินะ พี่ละวี พี่ละวีไม่ต้องไปบ้านเขียวพี่ละวีทักแชทได้เลยมีน้องแอดมินดูแลอยู่หลังบ้านนะคะในบ้านฟ้านะไม่ต้องไปบ้านเขียวนะอันนี้อะไรเธอ เป็นคลุมพี่จ๋าไหมพรมเนี่ยเป็นทรงคลุมเออไม่ใช่ ขอโทษค่ะเป็นทรงสวม สวยมากๆนะคะลูกค้าอย่าลืมเปิดคัดแยกหัวผ้ากันด้วยนะตัวไหนสวยมากให้ขายแพงหน่อยนะคะตัวไหนสวยน้อยเราก็ขายราคาลดหลั่นกันลงมาตามความสวยงามได้เลยนะคะคุณพี่ สี่สิบห้าโลค่ะได้อยู่ประมาณร้อยตัวบวกลบนะคะ
ทรงสเวตเตอร์
เออสวยอะตัวนั้นน่ะ รับเลยค่ะลูกนี้คุณพี่คิวสอง
สเวตเตอร์
เนี่ยพี่ อ่ะเดี๋ยวให้ดูอันนี้จะเป็นทรงสเวตเตอร์นะคะลูกค้าจะเจอทุกกระสอบนะพวกงานคริสต์มาสพวกนี้มันจะมีทรงสเวตเตอร์ทรงคลุมทรงสวมนะคะคละปะปนกันไปในกระสอบนะคะทุกคนใครสนใจราคาส่งตั้งแต่กระสอบแรกรีบสั่งซื้อกันเลยซื้อเยอะลดเยอะนะคะทุกคนจ๋า ช่วงนี้ขายดีมากๆ สี่พันเก้าร้อย
ติดของเด็กมา
ทักไปแล้วนะได้ค่ะราคา สี่พันเก้าร้อย อุ้ยพี่ติดของน้องน้อยมาน่ารักมากเลยอ่ะบางลูกก็ติดบางลูกก็ไม่ติดคุณพี่
ถ้าเจอก็คือ
แต่น่ารัก ถ้าเจอก็คือขายได้นะแพงนะคะของเด็กเนี่ย
อย่าซีเรียส
เนี่ยป้ายห้อยอีกแล้วค่ะ เห็นไหม ป้ายห้อย
ของเด็กอะมันแพงมากเลยนะ
อืม
นี่อันนี้เป็นทรงแบบ
เอาเบนช่วยมุกหน่อยเดี๋ยวไปคุยกับพี่
ใส่ลูกค้าดู
โอ้ย
เอาเบนมาใส่ อันนี้ติดไมค์ไปด้วยติดไมค์ไปด้วยเผื่อคุยกับลูกค้า
ใส่
<laughs> อยู่สายสองค่ะบ้านฟ้าชื่อโกดังผ้าสายสองเลยพี่ผู้ติดตามสามแสนเจ็ดนะคะ
น่ารักอ่ะ
เธอฝากอ่านคอมเมนต์หน่อยนะมารัวเลยค่ะ
อยู่สายสองโกดังอยู่ตรงไหนลูกค้ารู้จักซอยทวีวัฒนาการจนาภิเษกสิบสี่ไหม ทวีวัฒนาการจนาภิเษกสิบสี่ อยู่ในซอยนี้เลย
จะได้เข้าธีม
มันจะมีหลากหลายนะลูกค้า กระสอบไหมพรมคริสต์มาสเนี่ยมันจะมีลวดลายหลากหลายแตกต่างกันไปนะคะ
อืมก็สวยเลย
เป็นอะไรอันนี้
เนี่ยตัวนี้ก็สวยอุ้ย
อุ๊ย โอ๊
เละเรียบร้อยเลย
ย ทำไมทำอย่างเงี้ย ทีละครึ่งแล้วกัน
ไม่ ไม่ตัวนี้สวย
อุ๊ยพี่ของของเด็กมันจะมีของเด็กติดมาบ้างเล็กๆน้อยๆห้าตัวสิบตัวหรือบางทีอาจจะไม่มี บางทีอาจจะมีแค่สองสามตัวแล้วแต่ลูกนะ
ก็สวยแล้วของนี้
อืม อุ๊ย น่ารัก น่ารักมากคุณพี่ตัวนี้ อุ้ยตัวนี้คาร์ดิแกนเดี๋ยวยืมหน่อย เนี่ยค่ะ โชว์ให้ดูทุกตัวลูกค้าเนี่ยดูตัวนี้เป็นคาร์ดิแกนไซส์รวมมาเลยนะคะ
ตัวนี้ใส่สวยมากเลยนะ อืม
ปิดไมค์ให้แป๊บนึง อะไร คือ คืออะไร
เห็นบอกให้เปิดหน่อยเปิดหน่อยก็นึกว่าเปิดฝากระโปรง
พี่ก็เออคือหนูอะไลฟ์สองช่องทางนะตอนเนี้ย หนูไลฟ์สองช่องทางนะมันจะมีสองช่องทาง
คือในต่อต่อขึ้นต่อ
เนี่ยนี่
เออมันจะมีคนขึ้นมาก่อนนะคะพี่คิวแรกนะไม่ต้องแย่งกันพี่ของมี
สวยนะ
พี่อ่านนะขึ้นที่
เยอะ
มีเยอะ
หลังอ่านที่หลัง
โอ้ เยอะมันมีเยอะ
ได้เลยมีกระสอบใหม่ค่ะ
กระสอบใหม่มีเป็นร้อยลูกเลยพี่ไม่ต้องแย่งกันนะอุ้ยชุดเดทน่ารัก
มียันภูเขาพี่ เนี่ยกองข้างหลังเลยพี่ที่พี่เห็นนะใช่นะนั่นนะ
อืม หนูรีวิวทุกวันนะพี่ไม่ต้องไอ้นี่เลยเนี่ยเป็นเดทก็น่ารักคุณพี่เป็นเดท ของมันมีเยอะพี่ไม่ต้องแย่งกันนะเฮ้ย
อ่า
กั๊ก กระสอบรีวิวขายแล้วสั่งกระสอบใหม่ได้เลยนี่
บอกให้พี่ไข่ขาวอ่านแชทหน่อยดิที่ได้รีวิวอะ
พี่พี่อะไรพี่ไข่ขาวอ่านแชทหน่อย
ที่ร้านเสื้อผ้าไข่ขาวอะ
ทักไปแล้วไม่ตอบ
บอกตอบแล้ว
กระสอบกี่โลสี่สิบห้าโลครับ ลูกแรก ลูกแรก <laughs> แป๊บนึงนะทุกคน
พี่ไข่ขาว
พอดีหน้าร้านลูกค้าเยอะมากเลยตอนนี้ค่ะ มันก็เลย เนี่ยยุ่งยุ่งกันนิดนึง
ที่ร้านเสื้อผ้าไข่ขาวหรือเปล่า
อ่าแป๊บนึงนะ ป้ายมงกุฎเปิดไหมมงกุฎเปิดไปแล้วลูกค้า กระอ่ากระสอบละสี่พันเก้าครับ สี่พันเก้าครับ
อันนี้ก็สวย
สี่พันเก้าร้อยบาทค่ะ มงเดี๋ยวลูกค้าขอเปิดทีละป้ายก่อนตอนเนี้ย มันเยอะ มันเยอะอ่ะ
สวยทุกป้ายพี่
เออจะเปิด เปิดไม่ทันเนี่ย เนี่ยเดทน่ารักมากเลย
เออสวย
ชอบเดทอะ
โอ้
ของอะมันมาเยอะลูกค้า
เออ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 สวยนะตัวนี้โอ้โห
ราคา สี่พันเก้าร้อย ครับ
นี่
กระสอบกระดาษแดงกับกระดาษเขียวต่างกันยังไง มันไม่ได้เป็นกระดาษนะพี่
เขาเรียกป้าย
ป้ายบริษัทผู้ผลิตนะพี่ ผู้ผลิตสินค้า ผู้จำหน่ายสินค้า มันก็เหมือนเป็นโลโก้บริษัทเขานะคะ ป้ายห้อยยังไม่ได้ใส่
ไปขับขี่
มันเป็นเอ่อตรา สัญลักษณ์บริษัทเขาอะพี่ ใครเป็นผู้ผลิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กระสอบทุกกระสอบนำเข้าอัดตรงจากต่างประเทศไม่ผ่านการคัดนะคะ อุ้ยพี่เดทอะ
ค่ะใช่
เดทน่ารักมาก สั่งกันได้เลยนะครับ
Star Wars
สตาร์วอร์
เล็ก
โอ้ยอ่านไม่ทัน
เหลือเยอะปะ
เหลือห้าลูก สเวตเตอร์ สเวตเตอร์มีค่ะ ทักมาได้เลย
นี่ก็สวยนะเนี่ย
สเวตเตอร์ ทักมาได้เลย
ผักเลยนะเนี่ย โอ้นี่สวย นะ
แอลแอล บีนงานถัก สเวตเตอร์ hood หรือสเวตเตอร์คอกลม เอาสเวตเตอร์อะไรทักได้เลยลูกค้ามีค่ะ
เอ้า เดี๋ยวเล่า
อ้าว
อยู่นี่
อ๋อเจนไง น้องเทีย น้องเทีย น้องเทียระ
เขามีกล้อง
หนึ่งกระสอบ สี่สิบห้า กิโลค่ะลูกค้าประมาณ หนึ่งร้อย ตัวบวกลบ
เมื่อวานรูปทะเบียนรถอะ
หนึ่งกระสอบประมาณ สี่สิบห้า กิโลนะคะ สี่สิบห้า กิโล โอเค สั่งไปหนึ่งกระสอบได้เลยค่ะ ทักได้เลยลูกค้าจ๋า สี่สิบห้า กิโล หนึ่งร้อย ตัวบวกลบ มันเป็นกิโลนะลูกค้าตามน้ำหนักนะ เดี๋ยวไปเอากระสอบใหม่กระสอบหนึ่งมาให้พี่ตรงนี้หน่อย พี่จะตั้งให้ลูกค้าดู
เดี๋ยวเลยเอากระสอบใหม่ให้กระสอบหนึ่ง
จะตั้งให้ลูกค้าดูว่าหน้าตากระสอบมันเป็นยังไง
ป้ายแดง ผมมาตัดผมมา
แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวจะทำให้ดูว่างานมันเป็นอย่างไร
เธอส่งบชให้อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว ในรายการโปรด
เอามาตั้งนี้เลย นี่นะคะ กระสอบยังไม่ตัดเป็นหน้าตาแบบนี้ลูกค้า เดี๋ยวขึ้น
ตั้งเหรอ
เออเดี๋ยวมาตั้งตรงนี้
ข้างบนเหรอ
เออ ตั้งแล้วหันหน้าป้ายออกไป
นี่เลยต้องตั้งขึ้น
ได้
เอาเลย
เนี่ย คือกระสอบที่ยังไม่ได้ตัด
โดนค่ะ
ก่อนที่จะตัดกระสอบเนี่ย
เอ่อรูปอยู่ใน
มันเป็นแบบนี้
เมื่อวานคือตอนขับรถอะหนูก็คือพาหนูมาขึ้น
นะคะ ลูกเนี้ยก็คือนี่แหละพี่ที่ยังไม่ได้ตัดนะคะ ใครจะเอาก็คือสั่งได้เลยจะได้ลูกใหม่
แต่รถก็ถ่ายรูปไว้มันขึ้นข้างเดียว
รับเลยลูกนี้ลูกลูก
ไฟ ขึ้นไฟน้ำ
ลูกเนี้ยมันมีคนได้ไปแล้วลูกค้า
ไม่รู้ว่าไฟ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะ
ใช่เพราะว่าอีกข้างไม่เป็น
ปกติไม่เป็น
ใช่ปกติอะเวลาขับรถ
อ่านเม้นต์ก่อนแป๊บนึง
ก็ไม่มีฝนก็หาย
ใครจะรับมาเลยนะ กระสอบใหม่นะคะ
เขียนก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าจะลืม ข้างเนี้ยเป็นก็เลย
อ่ะ นี่นะคะ ใครจะสั่งแคปหน้าจอได้เลยค่ะพี่ แคปหน้าจอสั่งได้เลยนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ไหมพรมคริสต์มาสนะ
แต่ว่าถ่ายรูปไว้อยู่ตอนข้างขึ้น
อุ๊ย นี่เลยนะคะ